ร้านพี่เล็กนะ
ใช่พี่เล็กกิมหยงนั่นแหละยายแกรู้
ค่ะ โอเคค่ะ
แกเรียกไอเล็กไอเล็กประจำ
ปอกปอกตามสบายเลยนะคะ
ค่ะ แกเรียกไอเล็กประจำยายนะเห็นดู แกต้องไว้ที่สามโลจำได้ไหม
ไหนแหวกหน่อยค่ะแหวกหน่อยค่ะ
แหวกดูหน่อยสวยมากเลย
แหวกดูว่าสวยขนาดไหน นี่ นี่หันอย่างนี้ค่ะ หันอย่างนี้ นี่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  หันไปนู้นหน่อยนี่ โอ้โห น่ากินมาก
<laughs> ส่งให้แกนะ อร่อยขนาดไหนให้แกได้
อร่อยขนาดไหนดูเหลืองสิ
แกชอบ เพราะแกคนชอบก้านยาวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ยายกันนะ ดูเนื้อได้ตั้งเยอะอยู่นี่ปอกปองพวกนี้ออก เดี๋ยวแกดูวางนี้เหล่าถ่ายวางนี้เหล่าวางนี้ใหญ่อย่างแรงเลย
ถ่ายได้แล้วบอกนะ
ได้เดี๋ยวก็
เดี๋ยวได้ไปถ่าย
ถ่ายก็ดูเลยเออ มาเร็ว
มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ หัน เออนี่เห็นไหมสวย สวยมากเลยค่ะ คุณยายขา
บอกว่าเนื้อแห้ง
เนื้อแห้งมากเลย
แห้งให้ดูดูตรงนี้อะไรแกสบายใจมันแห้ง มันไม่มีเป็น แฉะๆเลย
ค่ะ
โอ้ คุณยายชอบใจเลยตอนนี้อ่ะ อือหือพลังเลยน้องเอ้ย เธอขี่รถมาเหรอตะกี้ <laughs> ไม่ตอนที่ว่าเธอมาเห็นทุเรียนนั้น
ใช่
ผ่านมานี้ใช่ไหมน้อง
ผ่านมาทางนี้ค่ะ
เออเลยแวะจอดเลยใช่ไหม
ไม่หนูละงงงงว่าทำไม
<laughs> ว่า
งงคำพูด
พี่รู้แล้วว่าเธอพารถมาตะกี้เนี่ยพี่บอกว่าขี่รถผ่านมาเห็นใช่ไหม
ค่ะใช่แหมพูดสั้นไปไงเลยเราเลยงงเนี่ย น้องยังยังขำเลย
น้องยังหัวเราะเลยใช่ไหม
ใช่ น้องก็แบบว่าขำเลยอ่ะ เราก็เราก็ชี้รถ โอเคค่ะ
ชี้รถเลยว่ามามารถนั่นแหละ พี่จะบอกว่าเธอขี่รถผ่านมาเห็นใช่ไหมจะพูดคำนั้นแหละเลยพูดสั้นเกินไป
ใช่ สั้นเกินไปน้องก็หัวเราะเลย เราก็หันมองหน้ากันเขาไม่เห็นรถไง
เออ ได้แรงออกคุณยายแล้วแหละ